ปลากระสูบปลากระ
อย่าข้าว
ถ่ายถ่ายนะยี่พุ่นอ่ะแม่แม่
ว้าวว้าว
ตรงไงถ่ายถ่าย
เอาถ่ายอยู่เนี่ย
โอ้เก้า
ได้แล้วโอ้ยก้าวอย่าไปเฮ็ด
เก้าเก้าออกเก้าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิขาดเก้า
เดี๋ยวปลาแล้วเดี๋ยวปลาแล้ว
โอ้ยเบียเก็บ โอ้ยเบียดึงมาดึงมา
กระสอบมาใส่
เดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปลาแล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ยับออกแม่ยับออกสิสิดึงขึ้นมา
อย่าเพิ่ง เอาเอามาสิรูดดิ
เอ
ว้าว
อ
ว้าวปลาตัวใหญ่
มัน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 
มา
มา
ตัวนี้แหละมัน
โอ้
ปาด
บอดนะ โอ้
ว้าว
เก้า
อยากที่คือตังไหน
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่
เออ
เอากระสอบมา
ฮะ อะไรก็ครับ มันบอดไหม
เออตัวใหญ่เลย
ใส่กระสอบเลย
ใส่กระสอบเลยเร็วเร็วเร็วจับเอาสิมันได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยว มาไทยไก่มาไทย
เอาเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ป้าด
โอ้โหถ่ายไปหาเด็กหน่อยเบิ่งเด้อซุ่มนะ
เบ็ดนะคะเบ็ดเบ็ดเบ็ด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด้อ
แม่นบ่
เบ็ดเบ็ด
ให้รูปไปนะกลับมาถ่ายรูปกลับมาถ่ายรูปนะ